สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ้อกันคือเก่าครับ บ่าวสารมาแล้วครับ บ่าวสารมื้อนี้สิพาเข้าครัวอีกคือเก่าเด้อพี่น้อง ได้ปลามาพี่น้อง ได้ปลามา เพื่อนบ้านเอามาฝากอีกพี่น้องเอ้ย ปลาฉลามนะครับ ว่าซั่นว่า ปลา เอิ้นปลาหยัง พี่น้องเอิ้นปลาหยังเนาะนี่เนาะพี่น้อง นะครับ ได้ปลามาเยอะพอสมควรนะครับ ตัวใหญ่เรียบอ้วนๆ เลยพี่น้อง อ้วนๆ ปลาเนี่ย จาระเม็ดบอกเพิ่นว่า จักสิเฮ็ดแนวใดกินดอกนี่พี่น้องเอ้ย เมนูไอ้บ่นึ่งกะทอดเนาะพี่น้องเนาะ ทอด บังบังบังกะทอด ทอดแล้วทำน้ำพริกก็อร่อยเพิ่นว่า <coughs> เอามาคั่วกัน ปลาจาระเม็ดนะครับ ตัวอ้วนๆ พี่น้องเอ้ย ว่าสิทอดลองเบิ่ง ทอดแล้วก็เฮาเฮ็ดน้ำพริกเนาะ ได้มาหลายโตอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโตพุ้นเด้อพี่น้องเอ้ย อ้วนๆ ขี้มันเฮาก็สินำไปป่นเด้อพี่น้อง <laughs> แต่ว่าขี้ดำๆ เลย พุ้นนะ ขี้เพิ่น ขอบคุณเพื่อนบ้านใจดีนะครับ ปลามาฝากด้วย โอ้ เพิ่นใจดีพี่น้อง ได้กินนำของฝากเนี่ยนะพี่น้อง ในอยู่นี่ก็ดี บ่มีเวลาไปหาถ่ายคลิปลงคลิป อาศัยเพื่อนบ้านเอามาให้ปลาก็ดี เนี่ย หนึ่งตัว พี่น้องเฮ็ดเมนูหยังสิแซ่บนะปลานี่ พิมพ์บอกกันได้เด้อพี่น้องเอ้ย ปลาหมู่นี้เฮาเฮ็ดเมนูแบบใดสิแซ่บนะ สิแตกต่างพี่น้องเอ้ย นอกจากทอด นอกจากนึ่งแล้ว สิย่างแล้ว สิเฮ็ดแนวใดมัน อันนี้เป็นน้ำจืดหรือน้ำเค็ม ฮะ ฮะ
จืด
เออ ก็พูดมาสิ จืดก็จืด ขี้คือดำแท้บัดนี้ โอ้ ขี้ดำเลยพี่น้องนี่ ปื้อๆ เลย เอาล้างออกก่อน อาหารวันนี้นะครับ นำไปทอด ทอดปลาจาระเม็ด โอ้ แสดงว่าเขากินพวกดินพวกหยังเต็มเลย
เอามาที่กลัวอะไรดิ
เออ ทำลำบากหน่อยนะครับ ขี้เขาดำปื้อๆ เลย โอ้ น่ะ ต้องทำความสะอาดให้ แล้วก็เรานำไปล้างเกลือก่อน ให้สะอาดนะครับ ดู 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 เยอะเลย ตัวอ้วนเลยนะครับ เยี่ยมเลย นำไปประกอบอาหาร ร่างกายต้องการอาหาร กินปลาสมองดี เห็นว่า ต้องล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย โอ้ โอเคครับ